ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีช่วงสายๆนะคะ วันนี้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วแปลงผักของพี่เพ็ญ <laughs> เนี่ยค่ะเห็นไหม พี่เพ็ญทำรอ ทำรอใครวะแปลงผักแปลงนี้ เดี๋ยวค่อยเฉลยแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นแปลงผักที่พี่เพ็ญตั้งใจมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระ มันไม่ใช่สระหรอกค่ะมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเราจำลองเนาะเราจะทำเป็นรูปสระและเอาผ้าใบปูเพื่อที่จะเลี้ยงแหน่แดงค่ะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ปลูกผักกูดครึ่งหนึ่ง เพราะว่าผักกูดที่เป็นปลูกหลายรอบแล้วมันหาที่แฉะไม่ได้อะ ก็เลยจะมาจำลองและเลียนแบบธรรมชาติให้เขาก็มาดูแปลงผักของพี่เพนนะคะมาเปิดประตูเข้าไปเลยเนี่ยค่ะ พาดูให้ชมให้ทั่วนะคะวันนี้ตัดไม้ก็ ตัดไม้ก็ราวๆสองวันนะคะตัดไม้เตรียมไว้ แล้วก็นี่ร้านอ่าร้านเราจะให้บวบงูให้อะไรขึ้นนะคะ บวบงูถั่วพู ที่เพนทำไว้เห็นไหมก็สัก ประมาณสองช่องอะค่ะก็น่าจะโอเคไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมมันเตี้ยหรือยังไงก็เอาส่วนสูงของพี่เพนเป็นหลักเลย จะได้หยิบง่ายๆไม่งั้นก็ทำสูงกว่านี้ก็ไม่ได้ค่ะต้องใช้บันไดเก็บแน่นอน <laughs> ภูมิใจนำเสนอนะคะก็ขึงตะข่ายไปตะข่ายนี้ ตะข่ายสามสิบเมตรสองสองม้วนค่ะก็เหลือนิดหน่อยก็ม้วนม้วนไว้แอบไว้ตรงนั้นนะเห็นไหมนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวเพื่อนก็จะเริ่มลงผักแล้ว ก็ ไม้ก็ตัด ในสวนนี่แหละตัดตัดสะสมไว้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะก็ได้ สรุปแล้วโดยสรุปก็น่าจะราวๆสองวันนะคะแปลงนี้ที่ลงมือทำเนาะทั้งตัดไม้ตัดอะไรด้วย ก็ได้ใช้ประโยชน์กับไม้ที่เรามีรกสวน แล้วก็เอามาไว้ ทำ นะคะเวลาเราจะทำรั้วทำแปลงผักอะไรมันก็ใช้ประโยชน์ได้ไผ่เป็นก็ตัดมาจากสวนตัวเองค่ะไผ่ไผ่สร้างมนไผ่กิมซุง นี่แหละค่ะแปลงผักที่ตั้งใจทำมากๆเลยจะปลูกผักให้ คนไกลกินนะคะเนี่ยค่ะเป็นผักขะแยงเห็นไหมเพิ่งปลูกเสร็จตะเกียค่ะคลิปต่อเนื่องจากผักขะแยงเรียนแบบธรรมชาติเลยนะคะ เดี๋ยวเพนจะเอาขี้วัวมาโรยทีหลังค่ะตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนพอดีวันนี้วันศุกร์พี่เพนต้องเตรียมของไปขาย อันนี้ก็เป็นเป็นครึ่งวันแล้วที่ที่ทำอยู่ตรงนี้ก็โอเคเลย ก็เนี่ยค่ะ เมื่อเช้าก็ให้น้า ข้างบ้านแกช่วยมาจับตะข่ายไม่งั้นก็ไม่เสร็จหรอกค่ะ ช่วยจับตะข่ายไม่งั้นก็มันยังไม่ได้ขนาดนี้หรอกค่ะช่วยมัดช่วยจับตะข่ายแล้วให้แกขุดหลุมให้ เนี่ยค่ะเป็นมะเขือยาวได้แล้ว มีมะเขือยาวแล้วสามต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะโรย โรยแมงลักไปแล้ว ฝั่งนู้นพี่เพนก็โรยโหระพาเพราะว่าฝั่งนู้นอ่ะ มันจะเป็นแมงลักกับโหระพาไว้ใกล้ๆกัน แล้วมันจะกลายพันธุ์ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ รอบๆด้านข้างพี่พี่เพนจะเอาขาหยวกมาลงนะคะ ต้องอนุบาลเขาหน่อยเพราะพันธุ์มันน้อยคนถามซื้อเยอะเหลือเกิน เอาขาหยวกเลยค่ะ เนี่ย มาขุดวางเป็นแนวนี้เลยค่ะ แล้วด้านโน้นอาจจะเป็นตะไคร้ก็ได้ค่ะ ก็ปลูกเป็นแนวอย่างน้อยก็ได้กันไก่กันอะไรด้วยเนาะ ถ้าถามว่างบประมาณ ก็ ค่าตะข่ายตะข่ายน่าจะอยู่ประมาณไม่เกินสองร้อยอันหนึ่งอะค่ะ น่าจะประมาณสี่ร้อยค่าตะข่าย ก็ไม่แพงค่าแรงน้ำเมื่อเช้าครึ่งวันให้แกสองร้อยแกช่วยจับ สายจับอะไรก็ประมาณนี้นอกนั้นเรามีวัตถุ มีวัสดุของเราเองแล้วจ้ะก็เลยมันจะอาจจะดูไม่ ได้ต้องใช้อะไรใช้แต่แรง เนี่ยค่ะพวกไผ่พวกอะไรก็ต้นจากสวนพี่เพนแหละพี่เพนหนึ่งชอบที่จะปลูกซางหมุนไงคะดูลำต้นของซางหมุนนี่เป็นขอนอกเรื่องนิดหนึ่งเห็นไหม เนี่ยค่ะลำต้นซางหมุนดูลำตรงเนื้อ เนื้อไม่กลวงด้วยแน่นค่ะ ไม่มีรูเห็นไหม ซางหมุนนี่มันแน่นอนมากเลยเดี๋ยวเพนให้ดูฐานเขาตรงที่เราตัดมา เนี่ยค่ะเนื้อ เขาเรียกเนื้ออะไรเนื้อไม่กลวงเนื้อไม่มีรูอ่ะ ใช้ดีซางหมุนขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปก็ใส่สักสามชนิดผัก เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้ พี่เพน ถูกใจมากเลยค่ะคือว่าจะทำอีกแบบหนึ่งก็แบบนั้นดูเหมือนไม่ค่อยมั่นคงก็เรามีไม้แบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยดีกว่า ดูไม้ของพี่เพนก็จะ เนี่ยค่ะพอเราเราต้องมัดตรงนี้นิดนึงนะคะเพราะเพราะว่ากลัวมันจะโยกเนี่ยแบบนี้เราต้องมัดตอนแรกว่าจะไม่มัดแล้วทีนี้เราก็เอาเอาผักมาปลูกก่อนเนาะให้มันโดนแสงนิดนึงพี่เพนคิดว่านะ พี่เพนก็จะเอาผักมาปลูกตามเสาตามอะไรนี่ค่ะให้มันโดนแสงนิดนึงค่ะแล้วก็ค่อยเอาไม้มาใส่ด้านบนตรงนี้ค่ะเพราะว่า มันจะได้โตเร็วขึ้นนิดนึงถ้าเราใส่ไม้เลยทีเดียวพี่เพนว่ามันไม่ค่อยโดนแสง น่าจะทำให้การเจริญเติบโตของเขาช้า คิดไปอย่างนั้นนะคะน่าจะใช่เพราะพืชมันก็ต้องการแสงแดดสังเคราะห์แสงอยู่แล้ว ก็จะประมาณนี้แหละออกจะหอบหอบนิดนึง ไม่ได้งานหนักนะคะแต่ว่า มันใช้เวลา แปลงผักนี่ทำด้วยหัวใจทำด้วยความรักจริงๆนะแปลงเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะสวยเลยค่ะ นี่โดยรวมแล้วก็ประมาณน่าจะราวๆห้าสิบตารางวาประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะใช้ประโยชน์กับเขาให้เต็มที่แล้วก็เดี๋ยว ปลูกพวกผักฤดูหนาวไว้กินแล้วก็ ข่าตะไคร้อะไรพวกนั้นแหละค่ะแล้วก็พืชที่พี่เพนซื้อมาที่ต้องดูแลเขาอะเหมือนฝรั่งหงเป่าซื้อพี่เพนปลูกไปแล้วแต่ไปปลูกทางโน้นกลัวการดูแลไม่ทั่วถึงเดี๋ยวต่อไปพี่เพนจะเอามาลงตรงนี้อนุบาลก่อน อนุบาลปลูกตรงนี้ให้มันต้นโตแล้วขยายพันธุ์แล้วค่อยจัดการเขา ก็ปลูกรวมกับผักนี่แหละค่ะไม่เป็นไร ก็หมากก็อาจจะเข้ามาเอามาลดน้ำแถวๆนี้แหละเพราะว่าไก่มันไม่เขี่ยไม่อะไรด้วยไงเพราะมีเราเรามีตะข่าย ตะข่ายปิดไว้ก็เดี๋ยวดูตรงนี้ค่ะประตูบานเลื่อนไฮโดรลิกนะคะเนี่ย <laughs> ไฮโดรมือนี่ออกแบบเองครับ สมัยเด็กๆเคยทำแปลงผักไหม เดี๋ยวพี่เป็นเอาเข้านิดนึงเดี๋ยวไก่มันเข้ามา เราต้องระวังแค่บาดมือแค่นั้นแหละค่ะ อันนี้เอาชั่วคราวไปก่อน อืม เอาทำไมรูมัน รูมันอ้าขนาดนั้นล่ะ ไก่มันจะเข้าตรงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดตรงนี้ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะแปลงของพี่เพน โอเคถูกใจมากเลยค่ะ เรียบร้อยไปแล้ว สวยงาม ทีนี้ก็ผักที่เพาะไว้ก็เตรียมลงได้เลยค่ะ เราได้เพาะใส่ถุงดำไว้แล้วเดี๋ยวก็ มีเวลาเดี๋ยวไปนอนพักตอนกลางวันก่อนเดี๋ยวบ่ายๆก็มาลงนิดนึงแล้วพี่มันก็จะปลูกฟักทองแล้วก็ข้าวโพดค่ะ เพราะว่าวันจันทร์น่าจะได้เกี่ยวข้าว ก็คลิปนี้ก็พี่เป็นสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ